โครงการนี้มากระตุ้นกำแพงเลยเนาะ ที่ดีมากครับ จะทำให้เกษตรรากหญ้าอย่างพวกเรา ได้ได้ชีวิตเก่าๆกลับคืนมานะได้อาชีพเก่ากลับคืนมาที่ปู่ย่าตายายเราเคยเลี้ยงงัวไทยนะงัวไทยนะครับ เราไม่พรีเมียมนะเราเราเลี้ยงงัวไทย เราจะเอางัวไทยกลับเข้ามาในในในประเทศของเราในหมู่บ้านของเรา เพราะว่างัวไทยเป็นงัวที่เลี้ยงง่าย ทน
ทนทานโรค
ทนทานโรค เนื้ออร่อยครับ เนื้อแน่น หมู่สิบสองบ้านเขาดินประชาชนรวมตัวกัน ขอจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะ ตั้งกลุ่มเพื่อสร้างอาชีพนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำการเกษตรมาผสมผสานในการเลี้ยงสัตว์ควบคู่ไปด้วย นะครับวันนี้กลุ่มลับแลโคขุนก็ประสบความสำเร็จ สนใจจะเรียนรู้จะจะมาศึกษาดูงาน
อ่าติดติดต่ออ่า
ติดต่อ
ติดต่อได้ครับ
ที่ที่
ที่
ที่ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าชุมชน
หมู่อะไรอะไร
หมู่สิบสองบ้านเขาดินนะ
เบอร์โทรศัพท์
ก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลับแลโคขุน
อืม
นะครับก็ เรียนรู้ได้ครับ
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์เบอร์
เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง เจ็ด สี่ ห้าครับ
โอเค
โอเค